สวัสดีครับเพื่อนพี่ครับ นี่ครับ ผมใช้จริงครับ ไรแดงครับไรแดงลงใบทุเรียนครับ เพื่อนพี่ครับ สมเลยครับ ใส่750ครับ แก้วนี้500ครับเพื่อนพี่ครับ นี่ครับ ใส่ถังเลยครับ750ครับเพื่อนพี่ครับ600ครับ650ครับ700ครับ ไรแดงระบาดครับ750ครับ ตอนนี้ไรแดงระบาดมากครับ เพื่อนพี่ครับ นี่ครับ ใช้ยาจับใบครับเพื่อนพี่ครับ ไม่ต้องผสมอะไรล้วนๆครับไม่ต้องผสมอะไรครับผสมแค่ยาจับใบก็ อันนี้ครับ ยาฆ่า ไรแดงครับ ยาจับใบ500ครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนพี่ครับ ยาไรแดงครับที่ทำลายใบทุเรียนแล้วครับ เราฉีดจะเน้นเฉพาะในทรงพุ่มนะครับเพื่อนพี่ครับ ข้างนอกเราก็โฉบเอาครับแค่พอเปียกเท่านั้นครับแต่เราเน้นในทรงพุ่มครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผสมยา พ่นไรแดง ที่ทุเรียนครับ ดูครับ เราจะสังเกตง่ายครับเพื่อนพี่ครับ <coughs> ใบจะออกขุ่นๆแบบนี้แหละครับ เพื่อนพี่ครับ นี่ครับ นี่ครับลายแดงเข้าแล้วครับ ใบออกขุ่นๆแบบนี้แหละครับ เพื่อนพี่ครับ ให้สังเกตดูครับที่ใบทุเรียนครับ <coughs> จะออกขุ่นๆหมองๆแล้วครับ เหมือนคล้ายๆแป้งนะครับ เริ่มมาถ่ายเพื่อนพี่ได้ดูได้ชมนะครับ ทำสวนทุเรียนครับ มือใหม่ด้วยกันแล้วครับ นี่ครับเขาจะออกใบแบบนี้แหละครับ เพื่อนพี่ครับ ขุ่นๆแบบนี้แหละครับหมองๆครับ เต็มใบเลยนะครับนะครับแต่เห็นแบบนี้แล้วครับ ใน ที่ทรงพุ่มครับ จะออกขาวๆขุ่นๆแบบนี้แหละครับ ก็เลยออกมาบอกแล้วครับ เพื่อนพี่ครับ เราจะเน้นใต้ทรงพุ่มนะครับ เราต้องขีดใต้ทรงพุ่มครับ ดูครับ ดีไม่ดีทำดอกร่วงด้วยครับ ถ้าเข้าดอกครับ ดอกจะร่วงเลยครับ ดูครับ นี่ครับ ใบเขาจะหมองหมดเลยครับ ออกคล้ายๆแป้งครับคล้ายๆแป้งมาเกาะใบมันนะครับ แต่แท้จริงไม่ใช่แล้วครับ ลายแดงลงครับ เพื่อนพี่ครับ เพื่อนพี่ครับเป็นความรู้นะครับ คาวีออกมาบอกแล้วครับ คนไหนที่ทำสวนทุเรียนมือใหม่ด้วยกันแล้วครับ มือเก่าก็เก่งแล้วครับ แต่มือใหม่อย่างผมครับ จังหวะใช้กล้องส่งอยู่ไอใช้แว่นส่งขยายดูครับ ก็เลยเห็นครับ ครับเพื่อนพี่ครับได้ดูได้ชมคลิปคาวีกันแล้วครับ คนไหนถ้าชอบคลิปคาวีครับ จะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนพี่ครับ จะได้ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆครับ เรื่องทุเรียนครับ